สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง YouTube ของ Vivat Leather อีกแล้วนะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็จะมาพูดคุยกับเรื่องหนังค่ะ เรื่องหนังอะไรก็คือเรื่องหนังแท้นะคะทุกคนหนังแท้หนังวัวทุกประเภทของหนังเลยนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ หนังนิ่ม NY นะคะ ตัวนี้นะคะในรูปแบบของกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงว่าหนังนิ่ม NY ตัวนี้เนี่ยนิ่มๆสวยๆเรียบๆแบบนี้นะคะ คืออะไรนะ จะบอกว่าที่ร้าน Vivat Leather ของเรานะคะ ถ้าใครที่แบบบางคนหลาย ๆ ท่านเนี่ยคือดูคลิปของเรานะคะ แล้วก็แบบยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะซื้อหนังที่เรามารีวิวเนี้ยคือเราไปหาซื้อจากไหนหรอ ก็คือซื้อจากร้านของเรานั่นเองนะคะ ได้จากร้านของเรานะคะ Vivat Leather นะคะ ทุกช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะเพจ Facebook นะคะ หรือว่าสั่งทาง LINE แอดนะคะ หรือเข้าไปดูใน Instagram ก็ได้ค่ะ หรือว่า TikTok ก็ได้นะคะ มีทุกช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในชื่อของ Vivat Leather นะคะ เหมือนชื่อของช่องเลยนะคะ พิมพ์เข้าไปเจอทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ก็จะบอกว่าหนังนิ่ม NY ที่เราจะมารีวิววันนี้เนี่ย ก็คือมีให้เลือกถึงกี่สีแล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีให้เลือกถึง 30 สีเลยทุกคน นี่ค่ะ มีให้เลือกถึง 30 สีเลยนะคะ มีสีแบบหลากหลายมาก หนังตัวนี้เนี่ยเรียกว่าตัวหนังนิ่ม NY นะคะ มีให้เลือก 30 สีเลยไม่ว่าจะเป็นสีพื้นๆนะคะ หรือว่าสีสว่างสดใส สีแบบนูดๆนะคะ สีแบบอย่างเงี้ยก็มีนะคะทุกคน สีแบบนี้ก็มี หรือว่าจะเป็นสีแบบ summer อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบกระเป๋าใบนี้ก็มีนะคะ ไปเลือกกันได้เลยนะคะ ตัวหนัง NY คราวนี้เรามาพูดถึงบ้างว่าหนังนิ่ม NY ของทางร้านเราเนี่ยคืออะไรนะคะ หลายๆคนจะเห็นสีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ไม่ใช่หนังเทียมนะคะ แต่เป็นหนังแท้ค่ะ หนังนิ่ม NY นะคะ ก็คืออะไร ก็คือหนังวัวนะคะ หนังวัวที่ฟอกแบบฟอกโครมนะคะ ฟอกโครมก็คือใช้สารเคมีนะคะในการฟอกนะ ก็คือสารแบบก็คือโครเมียมหลักก็คือโครเมียมนั่นแหละ เข้ามาทำให้หนังเนี่ยมันไม่เน่าไม่เสียไม่เปื่อยต่อไปนะคะ แล้วก็ผ่านกรรมวิธีหลากหลายว่าจะเป็นการฟอกนะคะ การทำสีต่างๆนะคะ ให้เป็นหนังสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะคะ ที่สามารถใช้หนังตัวนี้เนี่ยจะมีความนิ่มมากเลยนะคะ นิ่มแบบนิ่มอย่างนี้เลย ถ้าทุกคนเห็นแบบเนี่ยมันจะยวบนิ่มแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หนังมันนิ่มมากๆ ใครชอบหนังนิ่มๆสัมผัสดีๆนะแนะนำตัวนี้เลย แล้วมันจะมีความเรียบมีเม็ดเล็กๆนะคะ ก็คือเป็นธรรมชาติของหนังวัวนั่นเองนะคะ เนี่ยให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ นี่เลยหนังตัวนี้เนี่ยมีความสวยมากแล้วก็เรียบนะคะ เป็นหนังวัวที่คุณภาพค่อนข้างดีนะคะ นิ่มเทียบเท่ากับหนังแกะเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวหนังวัว NY เนี่ยความหนานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.4 มิลนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทำอะไรบ้างนะคะ สามารถทำกระเป๋าได้ค่ะทำรองเท้าก็ได้นุ่มมากเลยค่ะทำเข็มขัดก็ได้ค่ะ ก็คือมันนิ่มๆใช่ไหมเราก็ไปซับอีกทีนึงให้มันเกิดความแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเข็มขัดก็ได้นะคะ แล้วก็ทำสายนาฬิกาก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นโซฟาอะไรแบบนี้เอาไปหุ้มโซฟาเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือหนังนิ่ม NY ของทางร้านนะคะ ข้อดีของหนังนิ่ม NY มีอะไรบ้างนะคะ ข้อดีสำหรับส่วนตัวเลยหนึ่งก็คือเขามีความนิ่มค่ะ มีความละเอียดนะคะ มีความนิ่มมีความละเอียดของหนังนะคะ ดูแล้วให้สัมผัสที่ดีแล้วก็ดูหนังแบบคุณภาพดีมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ ข้อดีของเขาแล้วก็ข้อดีอีกข้อนึงเนี่ยก็คือเวลาไปทำชิ้นงานแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความยืดหยุ่นเนาะมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็นิ่มนะคะ สามารถยืดทำเป็นสายได้นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะทำเป็นสายแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เจาะรูอะไรแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งคือเขาใช้แบบเก็บสีทาขอบค่ะ เพราะว่าเขาเป็นหนังฟอกโครมนะคะ หนังฟอกโครมเนี่ยค่ะ เห็นสีทาขอบไหมเอ่ย นี่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนังฟอกโครมนะคะ หนังฟอกโครมจะไม่สามารถขัดขอบได้เหมือนกับหนังฟอกฝาดนะคะ ต้องใช้สีทาขอบเก็บเอา ซึ่งข้อดีก็คือมันเก็บเนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ ตัวนี้นะ แล้วข้อดีข้อหนึ่งดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของการกันน้ำได้นิดนึงนะคะ กันน้ำได้ส่วนหนึ่งแล้วกัน จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่ากันน้ำได้ 100% อ่ะก็คือ ก็พูดอย่างนั้นไม่ได้หรอก แต่ว่าจริงๆหนังแท้มันไม่ควรโดนน้ำอยู่แล้วใช่ป่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าในกรณีที่มันโดนน้ำโดนละอองฝนโดนอะไรเงี้ย เรารีบเช็ดออกเขาจะไม่ซึมเข้าไปจะไม่ด่างนะคะ จะไม่ด่างเลยนะคะ สามารถโดนน้ำได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ว่าเช็ดออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ เหมือนเดิมอะไม่ได้มีแบบความผิดเพี้ยนของสีแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าข้อที่ควรระวังเอาไม่เอาข้อเสียแล้วกัน เอาข้อที่ควรระวังของหนังนิ่ม NY ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเป็นความเรียบอย่างนี้เนาะ บางทีอะแบบโดนเล็บหรือโดนอะไรสะกิดแรงๆอะเขาก็อาจจะเป็นรอยได้นะ เพราะว่าหนังเขามีความเรียบมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้นะเนี่ยเห็นปะ แบบเวลาโดนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสะกิดแรงนิดนึงเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นรอยเล็บหรือรอยถลอกอะไรแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อควรระวังข้อเดียวเลยมั้งของหนังหน้าเรียบโดยทั่วไปนะ อย่างเช่นอันเนี้ยกระเป๋าดิฉันก็ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้จริงด้วย ก็วางแบบวางทุกที่อ่ะก็ดูดิมันก็จะเป็นรอย ได้บ้างนะคะ เห็นไหม มันก็จะมีความเป็นรอยอย่างเงี้ยได้บ้าง เมื่อใช้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนแรกมาเนี่ยตัวกระเป๋าเองเนี่ยก็ยังเป็นทรงดีนะคะมันก็ยังเป็นทรงตั้งๆแบบนี้นะคะ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะคือถ้าคนไหนอ่ะไม่ชอบให้กระเป๋ามันย้วยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ชอบหนังตัวนี้นะ แต่ส่วนตัวน่ะชอบนะคะ คือเวลาหนังตัวนี้ใช้ไปสมมติทำเป็นกระเป๋าใช่ปะเนี่ยยวบไปเห็นเลย สมมติเราใช้อย่างเงี้ยใช้ไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีความนิ่มยวบอะไรแบบเนี้ย ซึ่งดิฉันว่ามันแบบมันเป็นหนังแท้ที่แบบเนี้ยมันก็จะมีความยับยับไปเลย มันบ่งบอกถึงหนังแท้ทุกคน เพราะว่าหนังแท้มันจะต้องมีเกรนเกรนวิ่งแบบนี้นะ เห็นความย่นไหม หนังแท้มันจะต้องมีความย่นแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนับนึงนะ เนี่ยหนังแท้มันจะต้องมีความย่นๆแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยย่นๆแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใช้กระเป๋าเขาบอกว่าหนังแท้ แต่พอจับดูโอ๊ยมันไม่มี grain หนังไม่ย่นอย่างนี้เลยอะให้นึกไว้ก่อนเลยว่าเอ๊ใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่เลยนะ แต่หมายถึงว่าเฮ้ยให้มันนั่งแบบลองคิดดูก่อนมันใช่หรือเปล่านะเพราะจริงๆแล้วอะหนังแท้วิธีที่สังเกตง่ายที่สุดเมื่อเป็นตัวกระเป๋าแล้ว คือเขาจะต้องมีความย่นแบบนี้ จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าหนังมันแบบเข้าข้างหนังตัวเองนะ มันจะต้องย่นแบบนี้นะทุกคน ถ้ามันไม่ย่นแบบนี้คือให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าหรือมันเป็นพลาสติก เพราะอย่าลืมว่าหนังแท้เนี่ยมันมีไฟเบอร์นะ เหมือนกับหนังคนเราอย่างเงี้ย หนังผิวคนเราอย่างเงี้ย มันมีไฟเบอร์ถูกปะมันมีความยืดหยุ่น เห็นมันก็เหมือนหนังคนนี่แหละ หนังแท้หนังวัวตัวเนี้ยมันก็ต้องแบบมี grain มีอะไรเนาะ มีการวิ่ง มีการยับอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบ คิดไว้ก่อนเลยว่า อ๋อ ฉันซื้อแบบ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเลยว่าหนังตัวนี้มีความยืดหยุ่นมากแค่ไหน เห็นปะเนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้นะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าหนังแท้นะคะ แล้วก็ยิ่งใช้ไปมันก็จะยวบนิ่มยิ่งนิ่ม เขาเรียกว่ายวบด้วย ยวบแหละก็กระเป๋ามันจะไม่เป็นทรงใช่ไหม แต่ถามว่าถ้าแบบอย่างเงี้ย นี่อย่างนี้เลย มันก็สามารถจับทรงให้มันได้นะคะ แล้วก็ยิ่งใช้ไปจะยิ่งนิ่มนะคะทุกคน ถ้าใครได้กระเป๋ามาตอนแรกเป็นหนังเงี้ยนะคะใช้ไปตอนแรกมันเป็นทรงอย่างเงี้ยใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะมีความนิ่มขึ้นนิ่มนิ่มนิ่มไปเรื่อยๆนะคะ สัมผัสดีมากๆเลยหนังนิ่ม NY ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาทดสอบกันว่า ถ้าสมมติว่าน้ำโดนตัวหนังนิ่ม NY แล้วอะรีบเช็ดออกเขาจะด่างไหมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นี่ง่ายๆแล้วกันเนาะสมมติ โดนน้ำนะ
นี่นะคะทำทุกคนดูนะ เนี่ยหนังนิ่ม NY ของทางร้านนะ เห็นปะโดนน้ำแล้วมันก็จะแบบเนี้ยถ้าโดนละอองฝนอะเราก็รีบแบบเอามือปัดๆออก เห็นปะมันก็ไม่ได้ด่างนะทุกคน มันก็ปกติเหมือนเดิม อ่ะหรือว่าเอาผ้าเช็ดออกก็ได้ อ่ะสมมติโดนน้ำเลยหยดลงมา เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมหนู นี่
รีบเช็ดออกนะเอาเสื้อนี่แหละเช็ด อ่ะ ด่างไหมล่ะ ไม่เป็นไรเลย ปกติสุกมาก ปกติดีนะคะหนังตัวนี้ เห็นไหมคะว่าโดนน้ำมันก็ไม่เป็นไรเนอะรีบเช็ดออกเอานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบความสีสันความนิ่มของหนังแล้วอยากหาหนังที่คุณภาพดีๆ หนังที่แบบเฮ้ย full grain อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นหนังนิ่ม NY ตัวนี้ได้เลยนะคะ จะบอกว่าสีสันนะคะ สวยงามสดใสมีทั้งสีสดใส สีตุ่นสีทุกอย่างนะคะ ทุกคนสามารถมาเลือกได้มีถึง30สีนะคะ ทุกคนมาเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับราคาอะไรอย่างเงี้ยก็ inbox ไปถามได้เลยนะคะ ในเพจ Vivat Leather นะคะ ใน Facebook นะ แล้วก็หนังตัวนี้เนี่ย ถ้าใครชอบแบบว่านิ่มๆนะ ใครชอบนิ่มๆแต่แบบไม่ได้อยากได้หนังแกะเพราะหนังแกะอาจจะมีราคาสูงกว่าหนังวัวเนอะก็เลือกเป็นหนังตัวนี้ก็ได้เขาตอบโจทย์เหมือนกันนะตัวนี้ก็นิ่มพอสมควรนะคะยิ่งเอาไปทำเป็นรองเท้าจะบอกว่าเดี๋ยววันหลังจะเอาตัวรองเท้ามาให้ดูนะคะที่ทำเป็นตัวรองเท้าด้วยหนังนิ่ม NY ตัวเนี้ยจะบอกว่ายิ่งใส่ไปยิ่งนิ่มยิ่งแบบใส่แล้วสบายเท้าอ่ะถ้าวันนี้ก็รีวิวสั้นๆแล้วกันนะคะเกี่ยวกับหนังนิ่ม NY ของทางร้านนะคะตัวนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย